อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับผมมีข่าวคราวของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่มาอัปเดตกันหน่อยครับเหมือนว่าตอนนี้จะตกลงปลงใจต่อสัญญาใหม่กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับออกไปอีกสี่ปีครึ่งนะครับอือหือมาฟังกันเลยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้เป็นข่าวจากเดวิดออนสตินครับนักข่าวคนใหญ่คนโตของ The Athletic ครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยแฟนบอลของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับได้เฮเพราะว่าตอนนี้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับแนวรุกคนสำคัญของทีมได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องบอกว่าสัญญาปัจจุบันของมาร์ติเนลลี่กับอาร์เซนอลครับจะหมดลงหลังจบฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปแม้ว่าจะมีออปชั่นสามารถขยายต่อได้อีกสองปีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ก็ตามครับแต่ล่าสุดครับมีการทำข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่เรียบร้อยครับสี่ปีครึ่งจะทำให้มาร์ติเนลลี่ครับอยู่รับใช้ไอ้ปืนใหญ่ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นการตบรางวัลผลงานที่ยอดเยี่ยมของมาร์ติเนลลี่ด้วยครับที่พัฒนาฝีเท้าจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของอาร์เซนอลได้สำเร็จนะครับ ฤดูกาลนี้ครับเขามีโอกาสลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบหก นัดทำไปเจ็ดประตูในทุกรายการนะแล้วผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเนี่ยเขายังมีส่วนช่วยให้อาร์เซนอลครับสร้างผลงานนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ด้วยนะครับสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ก็ตบรางวัลให้หน่อยนะฮะอือหือน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับถ้าต่อสัญญากับอาร์เซนอลออกไปครับยิงปืนใหญ่ไปยาวๆลอยครับสี่ปีครึ่งนะฮะโอ้โหทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดมาเลยฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆครับผม